ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หมอเริ่มระแวงอย่าว่าแต่หมอหนูก็ระแวงเหมือนกัน <coughs> ถามเรื่องอื่นไหม ถามเรื่องอื่นเนาะ เออ ถามเรื่องอื่นได้แล้วเดี๋ยวก็ยังจะนั่งท่านี้อีกนี
ก็ปิดหมอนแล้วไง
่ อ๋อหนึ่งซองใช้ได้นานไหมถ้าเป็นแบบซองแบบครีมก็ใช้ได้นานค่ะมีพี่บอกว่าใช้ได้5 ครั้งเลย <coughs> ก็หมอนหน่อยหน่อยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่
บอกเขาไปว่าปกติก็ไอ้นั่นอยู่แล้ว
คนเซ็กซี่
โอ้เขาเป็นคนเซ็กซี่
มีคนบอกว่าไม่เห็นนะ
โอ้หน่อยหนูโอแล้วหนูโอแล้ว ไม่เขาไม่เป็นไรหรอกหนูเชื่อว่าเขาแข็งแกร่ง หนึ่งซองใช้ได้นานค่ะหนึ่งซองใช้ได้นานนะถ้าเป็นแบบซองก็คือจะเป็นแบบครีมส่วนถ้าเป็นแบบสเปรย์ก็คือจะเป็นแบบมูสนะคะ ไม่เป็นไรนะเบรกค่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอีกนิดก็จะออกมาแล้ว ไม่เป็นไรนะ หนูกอดเผื่อแล้วนะพี่ หนูกอดเผื่อแล้ว
ใครที่อัดหน้าจอทันแม่เอาไปเผยแพร่นะคะ
เขาไปดูหึง มีนั่งดีๆนั่งดีแล้ว มาดูคนรักกันสรุปแล้วขนออกไหม
ออก ขนออก
หน้าหมอมีผิว มีเยอะไปก็ให้หนูปอกไง
ทิ้งไว้10 นาทีครับ
หนูก็ปอกให้แล้วนี่ไง
พี่บุ๊คขา
ค่ะ
ค่ารักแร้
ฮะ
เองคิ้วเร็วๆอืม
ค่าคิ้วเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย
คิ้ว
ฮะถามจริงๆคือ หนูไม่มีขนแล้วอะ หนูไม่รู้จะเอาขนตรงไหนมาทำของหนูอะ
ไม่ต้องทำ
<coughs> ไหนบอกจะแหวกคิ้วไงโห
บวช
ใช้ชีวิตไงอะ ทำงานไงอะถ้าแหวกคิ้วอะ ไหนตอบหนูหน่อยสิ <laughs> มาเราทาไว้ดีกว่าได้เอาที่เหลือออกให้หมด หนูจะทาไว้แล้วนะแล้วหนูจะเอาที่เหลือออกให้หมดเอ้า เอาไว้เอาไว้เอา โอเค คิ้วไม่ต้องค่ะลูก มีก็นั่งดีๆหมอซึมเลยเออน่าสงสาร
ซึมเลยเหรอ
เออ
ชิวๆครับชิวๆ
เขินหรือเปล่า
ไม่รู้ยังไม่เห็น
ปกติเขาก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยเขาก็น่าจะนิดนึงเนาะ ไม่เขินเท่าไหร่หรอกเนาะ ผ่านมา
มันเป็นอุบัติเหตุ
แรกๆผู้อีกข้างมาเร็วๆอ๋อแรกๆมาอีกข้างหนึ่ง
<coughs>
มานั่งตรงนี้ ข้างพี่หมอ ลงมาข้างล่างโอ้โห
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นมึง
อ๋อโอเคอะ เอายัง
รักแร้กูดูดำขึ้น
เอายัง
เอาอีกอันหนึ่งนี่
ครีมเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มึงต้องใช้มือ
กูขนลุกอ่ะ
มึง
กูจับรักแร้มึงอ่ะ
เอามา
ยกขึ้น โอ้เล็บใหม่เพิ่งทำมา ต้องมาสัมผัสขนแรงๆนี่ ติดมือกู
<coughs>
เอายัง โอ้ยัง
ยัง เหลือนิด
ชายแท้เวอร์
อ๋อคนมีกล้าม
อ่านคอมเมนต์ด้วยสิ เงียบเลยกูไม่
หมอสบายดีครับผม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ